อุยเดซาละมองโจเก้เก้เก้กูอาดีซาวิมีอ่ะเก้ออมีออมีมามามาครับทุกคนหิวข้าวกันหรือยังครับวันนี้กับข้าวก็มีไม่เยอะนะครับมีแค่นี้เองนะครับก็มีแกงไข่ครับผมปีหนึ่งมี365วันใช่ไหมครับผมกินแกงไข่ไปแล้ว380วันครับตามด้วยซุปน้ำแกงผักบุ้งไว้โซได้ชุ่มคอเลยครับยาโจ้ แล้วก็มีผักต้มกับน้ำพริกปลาร้านะครับแล้วก็นี่เลยครับผม เม็ดผักหวานป่าครับผมเห็นช่องพี่มิ้นพากินเขากินนะผมก็อยากจะกินบ้างผมไม่เคยกินเลยนะนี่เป็นครั้งแรกที่ผมกินนะครับผมจะมาดูว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะเขาว่ามันอร่อยนะครับก่อนกินข้าวทุกครั้งก็ต้องล้างมือก่อนนะครับ ราดน้ำพริกปลาร้าใส่ข้าวสวยร้อนๆก่อนเลยครับทุกคนหิวข้าวมากๆตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวเลยสักเม็ดเลยนะครับเพราะว่ากินก๋วยเตี๋ยวไปนั่นเองครับผม มาครับมาครับ ปลาร้าหอมมากครับ ใส่พริกป่นนะ แซ่บเลย อันนี้ก็จะเป็น มะละกอต้มนะครับ ยาอือที่อยู่อองเดยาโจ้พาอุ้ยนะโยยาโจ้ เดี๋ยวมาลองชิม เม็ดผักหวานป่าดูนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะทุกคน จะอธิบายรสชาติคร่าวๆครับ ทีแรกผมกัดเข้าไปเนี่ยเกือบจะเหม็นเขียวนะพอกัดเข้าไปแล้วรู้สึกแบบ ไม่เหม็นเขียวแล้วมันแบบออกมันๆครับอร่อยครับเนี่ย มันๆกรึบๆบอกรสชาติไม่ถูกว่ามันเหมือนอะไรนะ ใครเคยกินบ้างลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับลองดูว่ารสชาติเหมือนอะไรนะครับ เอาตรงๆนะทุกคนรสชาติมันหวานเหมือนข้าวโพดเลยอะจริงๆนี่ใช่ผมนึกออกมันเหมือนรสชาติจะหวานเหมือนข้าวโพดเลย นี่ก็ลูกเนียงนกนะครับลูกเนียงนกนะ ลูกเนียงนกนี่แอบขายสตออยู่เหมือนกันนะครับ ตรงแซ่บๆเลยครับเนี่ย แต่ไหนซาบอ แต่ไหนซาบออเดยาที่ พระอุ่น เมนูไข่ครับตอนเด็กๆนี่ถ้าแม่ได้ทำเมนูนี้ทีไรนะเหมือนได้ขึ้นสวรรค์นะทุกคน คือ ก็เป็นเมนูโปรดของใครหลายๆคนนะครับ ทำกินบ่อยเหมือนกันนะผม <laughs> ทำกินบ่อยเพราะว่าเราชอบไงเราชอบแล้วก็เลยทำกินบ่อยครับ ผมเคยทำไข่นกกระทาด้วยนะเนี่ยไข่นกกระทาทำแกงแบบเนี้ยอร่อยเหมือนกันครับ ส่วนน้ำซุปผักบุ้งนี่ผมก็จะใส่กับมะปรางดองนะครับก็จะมีรสชาติเปรี้ยวๆนะ รสชาติเปรี้ยวก็จะเข้าไปในตัวผักบุ้งครับก็จะทำให้ผัก มีรสชาติกลมกล่อมยิ่งขึ้นครับ ผาอุ้ยนะ